สำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเนื่อากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้วต่อไปอให้โกรตั้งใจศึกษาธรรมะปฏิบัติเพื่อความสุขของจิตต่อไปสำหรับการที่จะศึกษาต่อก็ขอ,ขอทบทวนต้น เป็นการแนะนำตามวิธีการปฏิบัติที่แท้จริงเพื่อการปฏิบัติเพื่อกรรมาฐานจร,จริงๆที่เขาทำกันได้เมื่อเริ่มใหม่ๆเขาจะระทวนจากของเก่าไปก่อนพยายามทรงอารมณ์จากของเดิมที่ได้แล้วตามลำดับไปถึงที่สุดที่เราเพลได้แล้วจรงจะทำต่อสำหรับวันนี้ก็คือคอเตือน ให้ท่านอยตามนึกถึงสติสัมปชัญญะซึ่งเป็นอันดับแรกที่เราพึงปฏิบัติในเบื้องตน้นที่สมบัติสมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้ากล่าวว่าจงกําหนดรูลมให้ใจเข้าหายใจออกนี่หมายถึงว่าทรงสั่งสอนให้เราเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอสติหร่าการเล็กนึกได้ว่าเวลานี้เรามีภาวะเป็นอะไร นึกว่าเราจะทำอะไรสัมปัญญะทราบดีว่ากิจนั้นเราทำแล้วหรือยังเมื่อรมจิตที่คิดว่าเราจะทำอะไรการนั้นที่เราทำมันควรหรือไม่ควรเราจะรู้ได้ด้วยสัมปัญญะเมื่อกิตที่เราคิดว่าจะทำนี่สัมปัญญะจะบอกได้เลยเพราะว่าอันนี้เป็นกรรมที่เป็นกุศลและกรรมที่เป็นอกุศลเพื่ด้วยความดีหรือความชั่ว ทำตัวให้ไม่ลืมสติสัมปัญญะนึกไว้ในด้านของความดีแลระมัดระวังความชั่วไม่เกิดพยายามรักษาอารมณ์ไม่ให้บกพร่องในด้านของความดีพยายามลดรอนความชั่วไม่เกิดขึ้นกับจิตเรียกว่าจริยาทั้งหมดท้าอารมณ์ของจิตทั้งวาจาและกายเราจะต้องระมัดระวังคือใช้สติสัมปัญญะควบคุมอยู่ตลอดเวลา ได้จิตทรงอยู่อย่างนี้จึงชื่อว่าอารมณ์เป็นสมาธิอันนี้เรามีแล้วหรือย่างพวกเราเรามาต้วังกันหรือเปล่าใการที่สององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำว่าเราจงเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ไม่ทำลายศีลด้วยตนเองไม่ยุยงบุคคลอื่นให้ทำลายศีลและไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว โดยการที่ 3, สามทรงแนะนำให้ระง,งับที่วอนห้าประการโดยการที่สี่ทำจิตให้เข้าถึงพรหมวิหารสี่เป็นปกติอารมณ์อย่างนี้ที่เราจะพึงเข้าถึงพระพุทธเจ้าืิว่ารื่องการเข้าถึงเปลือกของศาสนาอาการอย่างนี้จิตของเราพร้อมบทบุญบูบณ์บบแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่พร้อมก็ปรับปรุงใจเี้พร้อมแต่ความจริงศึกษากจะมานานถ้าการอย่างนี้ไม่พร้อมชาตินี้ก็เห็นจะไม่แคล้วเอเวจีกันแน่อ <c oughs> ันดับแรกที่มีความสําคัญคือสติสัมปชัญญะแต่การอย่างนี้ไม่พร้อมก็แสดงว่าพวกเรายังไม่มีสติสัมปชัญญะ ถ้าศึกษากันมาขนาดนี้ไม่มีสติสัมปชัญญะการรับฟังวันละหลายเวลาแต่กลายเอาหูเป็นหูตาเป็นตากระทู้หูเป็นหูกระทะใกลตากระทู้ที่มันมองอะไรไม่เห็นหูกระทะมูอะไรไม่ได้ยินก็ียรู้สึกว่าจะไม่ทันแก่ความดีซะแล้ว ผลที่มันจะติดตามเข้ามาก็คืออารมณ์ที่เป็นอกุศลบกกร่องในสติสัมปชัญญะที่ควรจะต้องทบทวนว้ตลอดเวลาในเบอการต่อไปองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่ามรรคต้นที่บุคคลเราจะเข้าถึงเป็นของง่ายนั่นก็คือมรณานุสติกรรมาฐานมีประจำใจหรือเปล่า พุทธานุสติธรรม,มนานุสติสังขานุสติกรมาานศีลานุสติกรมาฐทานเทวตานุสติกรมาฐทานหิริโล,ละตะปะและอุปสมานุสติกรมาทานก็คือการนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์อันนี้เราม,มีแล้วหรือยังศึกษากันมาน,นานถ้ายังไม่มีก็รู้สึกว่าแย่แก้ตัวไม่ทัน นี่กระทบทวนจิตใจไว้เสมอว่าอะไรที่เราจะพึงปฏิบัติในการต่อไปองค์สมเด็จพระสงสวรัสิ์แนะนำให้ใช้พรมวิหารสีให้เข้มขน้นจนถึงอภัยทานที่กล่าวมาเมื่อกี้นี้เป็นอาการของพระโสดาปฏิผลเมื่อทำจิตของตนให้เป็นอภัยทานความโกรธความเพียรบ่ายเกิดขึ้นมีความรู้สึกตัวไม่ถือโทษโกรธต่อไปให้อภัยแก่คนผิด ให้อภัยแจกบุกคคลผู้คิดประทุษร้ายก็ไม่ทิ้โทษโกรธเขานลพยายามกำจัดความโลภ้วยจาคานุสติกมฐทานพยายามพยายามกำจัดความโกรธโดยอาศัยหมริหารสีมีความเข้มข้นพยายามกำจัดความหลงให้ยิ่งกว่าพระสโสนดามันขึ้นนอกจากจะนึกถึงความตายแล้วก็คิดว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราสภาวะของร่างกายมีการสลายตัวเป็นสุดชีวิตไม,ม่สามารถจะคงทนต่อดตลอดการตลอดสมัยไปได้ถ้าเราจะตายแล้วก็ตายอย่างคนดีเพื่ออยู่อยู่แย่ยยงคนดีมาตายเป็นผีแล้วก็ตายเป็นผีดีอย่างนี้แปกลกายของพระสกิทาคารมีผลอย่างนี้บรรดาท่านหลายทุกทา่านทําได้แล้วหรือยัง เรได้ระดับไหนไว้กําลังใจองตัวไว้คือต้องทบทวนกันไว้เป็นปกติไม่ใช่ระดับก้าวไปข้างหน้าและผลเหลี่ยมข้างหลังอาการของพวกเรามันมีอยู่ที่ศึกษาไปไกลแต่ว่าจริยาที่ทําไม่ได้อะไรเลยอันนี้มีอยู่รู้ตัวไว้มีหลายท่านด้วยกันยังไม่ได้อะไรเลยแม้แต่สติสมัมปชัญญะขั้นต้นก็ยังไม่ได้ นี่บางทีเราจะนึกคืมคืบว่าสุดสายกันวันนานคุณจะไปสวรรค์ไปฟมปนิพพานแต่ถ้าโดยอาการที่ยงไร้สติสมัญญาล้วก็อย่าหวังเลยการเกิดเป็นมนุษย์นั่นก็ไม่มีทางจะเกิดเมื่อมีความรู้สึกอย่างนี้ตอนนี้กล่าวมาเป็นได้ก็สกิทาคามีสำหรับพระสุนาบันก็ดี เรืยว่าสกิทาคามีพอดีพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นด้านอนธิสีนสิกขาเป็นผู้มีศินยิ่งบรรดาบรรเทาความโกรธความจ็บบาดบ้างตามสมควรเนิ่มมาถึงนาคามีผลอารมณ์ทรงตัวในด้านสมาธิคำว่าทรงตัวนี้ไม่ใช่หลับตาฝิงลืมตาอยู่อารมณ์ความดีทรงตัวเป็นปกติแล้วก็มีความเข้มขน้น คืทอทรงอารมณ์เป็นฌานมีความหนักหน่วงในการทรงจิตนั่นก็คือมีความคิดเห็นตามความจริงในด้านสกายาธิธีธธนาสุภกรรมฐานเห็นว่าสภาวะร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดธรรมถุทั้งหมดเต็มไปด้วยความสุขกรบกร่วมกับวิปัสสนาญาณเห็นว่าสุขกรบกแล้วก็รู้สึกว่ฐฐาสภาพร่างกายของเราก็ดีของเขาก็ดี เพียงในแพลงธาตุสีเข้ามาส่งกันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้มีความเปลี่ยนแปงลงไปทากรามมีการสลายตัว็นในสุ์มีความดังเกียจในแ่างกายที่เรียกว่านิพิทาย,ยานและมีรมเฉยในด้างกายม,มารมทั้งหมดที่เรียกว่าสังขารุปเปรขายานมีอารมณ์ส่งตัวไม่มีความรู้สึกในเพิดไม่มีความกระสันในเพิด แล้วก็ไม่ติดใจพอใจในรูปเสียงกลิน่นรสแม้แต่ไม่ใช่คนเป็นวัตถุก็ตามสีสันวรรณะที่เรียกว่าสวยเราเห็นเป็นของธรรมดาไปกลิ่นที่เรียกว่าหอมเราก็ไม่มีความรู้สึกในการติดใจรสสัมผัสในใดที่พึงเป็นปนที่พอใจของผู้ตุชนคนธรรมาดาเรางดเว้นได้อารมณ์ไม่มีความรู้สึกในความต้องกัน สำหรับความโกรธความชม่บาตนั้นไม่เคยดกับจิตแม้แต่ปฏิฆะอารมณ์ที่ไม่พอใจคือลมลางใจที่จะสร้างความสนุงให้เกิดความไม่พอใจกับวาจาและจริยาของบุนคคลอื่นที่ทำต่อเราอันนี้ก็ไม่มีเพราะใส้ยมีพหม,มีหารสีเต็มภาคภูมิแล้วมีสกามีสกายาทิฏฐิ มายว่ามีความรู้สึกว่าสภาพแรงกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราอารมณ์ใจที่ทําให้เกิดความไม่พอใจกับบุคคลอื่นหรือที่บุคคลอื่นทําก็ให้เกิดกับเรารู้สึกว่าอารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ของธาตุมันเป็นอารมณ์ของธาตุของกิเลสตัณหาอวาิาทาและกุศลละรรมทําใจใมีความปลอดโปร่งชีอารมณ์อย่างนี้อารมณ์จิตสบาย เป็นอมาตยกรรมฉันทะกับปฏิฆาเด,ดือดขาดมีอารมณ์จิตเป็นสุขเป็นสุขอย่างมากเท่าเท่าที่เราไเคยจะพบกันอารมณ์สบายจะมีอารมณ์อยู่บ้างความหนักอยู่บ้างก็นิดหน่อยเหมือนกับเราเคยแบกช้างแบกช้างมาแล้วมันหนักเนี่ยกลับมาใหม่เอากลับมาแบกเศียกระดาษ เศ่กระดาษก็เพียงชิ้นเดียวเล็ก,ลกๆแค่กระดาษพุทธกัดลองน้อมพิจารณากันดูไอ้ช้างกับกระดาษพุทแกัปหนึ่งแผ่น,นมันหนักเท่ากันไหมความรู้สึกเขาา้าโยคาววจร์ในระดับนี้จะมีความเบาจะมีความสบายก็ลองพิจารณากันไปไว่าไอ้การทุกข์ของเราที่มันทุกข์ใหญ่แล้วมันมีอะไรเป็นสำคัญ ที่เราทุกข์กันจริงๆก็ทุกข์เพราะความยึดมั่นที่มั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรามันเป็นของเราแล่เราก็ไม่อยากให้มันเสื่อมมันโทรมไปไม่อยากให้มันสลายตัวคือวิพัฒนาจากกันแต่ลมพอะเกิดขึ้นมาในตอนนี้นั่นทุกสิ่งอารมณ์จิตมันมีความรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นธรรมดาไปหมดเห็นในางกายของความเกิดของเราคนดีของบุกคนอื่นคนดีเป็นของธรรมดา ความเสื่อมทรงของร่างกายของคนและใส่ของวัตถุถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาการจะสลายไปของวัตถุและของร่างกายของคนอื่นและของเราเป็นของธรรมดาตอนนี้มาในด้านโลกกระทรรมความมีลาบราบเกิดขึ้นก็มีความรู้สึกว่าลาบนี้มาสลายตัวแน่ มันไม่สามารถจะทรงอยู่คู่กับเราไปได้เมื่อลับสลายตัวไปก็มีความไม่มีความหวั่นไหวมัมีการเสะเทือนใจทีว่าเป็นเรื่องธรรมดาท่านได้ไดยศมาก็ไม่มีความเมาในยศเห็นมีความรู้สึกว่าคนที่ได้ยศถาบรรดาศักดิ์คนที่สูงเรียวยศเยศศีสูง แต่ภายในไม่ช้าไม่นานยศก็สลายไปเพราะการทำลายของตนเองและบุคทอทอทออคลอื่นทอดถอนขึ้นเนืงทีคนส่วนโยทรงยศใหญ่เมื่อตายแล้วก็สิ้นสภาพของความมีผู้มียศเห็นว่าการได้รับยศฐานดาศัก์ไม่มีความสำคัญของชีวิตไม่มีจิตผูกพันในยศไม่ถือว่ามีความสำคัญ เห็นว่ายศไม่มีความสาคัญแล้วก็มาเวลายศจะต้องถูกถอดไปและต้องสลายไปด้วยการใายประการหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเป็นของธรรมดาไม่มีอะไรที่น่าสะเทือนใจหรือว่าได้ยศหรือไม่มีเมืม่อในได้ยศเราก็มีสภาพเท่าเดิมแก่ลงไปทุกวันนี่คการความทุดโทรมนิทรรนตลอดทุกวันและมีความตายเป็นอดีต ให้มารุมขโลกกรรทำ้แก่คำสั่นเสแลงนินทาฟังคำสั่เสริงของคนไม่มีความรู้สึกดีใจรู้สึกแวการปกติว่าน,นี่เรื่องธรรมดาของโลกมันก็ต้องมีการสั่เสริงกันเมื่อมีคนสั่เสียญได้ก็ต้องมีคนนินทาได้บางทีบุคคลคนเดียวกันบางครั้งสั่เสิญเยินยอเราที่จะตาย แต่บางไก่เขาก็ทำลายความสนเสริญด้วยการนินทาเข้ามาแทนซึ่ถือว่าการสนเสรินั้นทางการนินทาเป็นของธรรมดาของชาวโลกที่เกิดมาจะต้องประทบกระทั่ง,งอย่างนั้นอันนี้องค์สมเด็จพระสงฆ์ทันมรมสารรสนดาไม่ถี่เอาไปสาระสําคัญโดยทรงแนะนําว่าการนินทาและสันเริญไม่ได้ทําให้คนดีด้วยคนชั่ว ถ้าคนเราทําความดีแล้วใครจะดินท้าว่ายังไงก็ตามทีเราก็ไม่เลวไปด้วยเมื่อเรามีเป็นคนเลวเขาจะสรรเสริญว่าเราดียังไงก็ตามเราก็ไม่ดีไปตามคําเขาว่าดีหรือชั่วมันอยู่ที่การควบคุมก,กาลังใจถ้าใจของเราบริสุทธิ์ผุดฟ่องที่อย่างเดียวใครจะว่าดีว่าชั่วไม่มีความสําคัญเขาจะเป็นนามเราว่าเลวมันก็เลวไม่ได้ มันก็ต้องดีที่ต่อหาเวลาถ้าจิตคนเราชั่วเขาจะสนเสริมมัดีมันก็ดีไม่ได้เหมือนกันนี่เป็นอันว่าพร็พุทธเจ้าให้ทรงรักษายกาลังใจเพื่อสาคัญว่าควากคุงกําลังใจให้ดีไว้แล้วมันก็ดีเองไม่ต้องไปฟังคําชาวบ้านเขาการที่เราจะต้องดีเพราะรอชาวบ้านสนงเสริมนั่นมันเป็นอารมณ์ของความชั่วตี่นี้ความสุขความทุกข์ของโลก มีความร้อนเกินไปหนาวเกินไปมีความหิวมีความกระหายมีความป่ยมวปยไข้ไม่สบายก็ทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่พอใจบ้างพอใจบ้างความแก่เข้ามาถึงความตายเข้ามาถึงความพัดพลาดากของรักของชอบใจจะเข้ามาถึงอาการทันไลน์เหล่านี้ถ้าเกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เป็นกกธมัดาที่เราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ความสมบายใจมันเกิดจิตอารมณ์จิตเป็นสุขเนี่ยอารมณ์ของพระนาคามีมีความสุขใจแบบนี้ไม่มีอะไรเป็นที่รับสัมผัสแห่งความทุกข์มีอารมณ์จิตสบายแล้วตัวสําคัญที่ร้ายที่สุดที่สร้างความสุขสร้างความทุกข์ก็คืออารมณ์ความรักในกามอารมณ์นี้ตัวสําคัญ เป็นตัวสร้างเหตุร้ายให้เกิดขึ้นกับจิตใละเหตุให้เกิดขึ้นกับกายอ้าใส่ความรักเป็นสําคัญที่เราจะต้องเศร้าโศกเส,สียใจก็ใส่ความคลองรักพลาดพลาดจากไปภัยอันตรายจะเกิดขึ้นกับเราเพื่อโทษสาพยมบัตไมนจะเกิดขึ้นจะต้องประทุสร้ายเส่นกันและกันกันกนนวกบว่าสิ่งที่เรารัก ในความรักที่เนื้อกามารมณ์มันไม่มีสําหรับเราแล้วมันจะมีภัยอันตรายมาจากไหนจะมีความเศร้าโศกเสยียใจมาจากไหนตอนนี้เป็นว่ากินเล็กยาหมดไปที่พระองค์สมเด็จพระจอมไตยว่าอันนี้ไปอาทิจิตสิกขาก็หมายความต้องทรงอารมณ์และได้ความรู้สึกอย่างนี้เป็นปกติมีความเข้มแข็งพอที่ไม่ย่อยพอจะทําลายความดีส่วนนี้ไปจากจิต มันจะส่งอยู่ได้ทุกขณะจิตที่สงชีวิตเราส่งอยู่ต่อไปศึกษาธรรมะโอสมเด็จพระบรมครูต่อไปนี่เราทบทวนความจํากันว่าริงที่เราศึกษากันมาถึงนาคา,ามีเนะีแต่ความจริงเนื้อแท้จริงๆเนะี่ยเราถึงไหนกันแนะ่เพราะว่าปฏิบัติที่เราปฏิบัติได้เวลานี้มันถึงไหน นี่ต่อไปอีกสักนิดหนึ่งผมว่ากี้ก้าวการก้าวเขาว้าไปสู่ความเป็นอารหาาัตผลค่อยๆไปอย่าไปให้มันแรงนักไปแรงนักขาบินนี่ไม่ดีกับแรงต่อถนอนนี่ว่าดูสังโยตัวที่หกกับสังโยตัวที่เจ็ดรูปราคะอรูปราคะพระพุทธเจ้ากล่าวว่าพระอรหัตมัก นี่เป็นอนาคามีผลแล้วนะเข้าถึงอรหัตตมมักก็มานั่งพิจารณารูปฌานแล้วรูปฌา,ปา,านตัวพระอนาคามีนี่เคร่งครัดมัธยัติในรูปฌานและรูปฌานและรูปฌานอย่างยิ่งตัวความีาจิตเกาะฌานแกเป็นสําคัญไม่ยอมให้ชานฆ่าจากจิจ ไอ้คําว่าชาเนี่ยก็คืออารมณ์กูที่เป็นกุศลเกาะหนักห่วงมากไม่อยากให้มันคลายอารมณ์อารมณ์หนักไม่ใช่อารมณ์เบาทอนนี้เราก็มานั่งพิจารณาต่อไปว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าบอกว่าถ้าจะเป็นอรหันต์แลวก็ต้องพยายามอย่นหลงในรูปประชาชนรูปประชานเกินไป เพงทความรู้สึกว่ารูปปรนะฌานและรูปฌานนี้เป็นบันไดรับก้าวความไปสู่เข้าไปถึงความเป็นอาหารหันต์เท่านั้นเป็นกําลังที่จะส่งเราไปสูงขึ้นไปจะติดอยู่แค่นี้ตอนนี้ก็เป็นของไม่อยากปเป็นดน้โลใสความจริงจะว่าไม่อยากก็ไม่ใช่ถ้ายังโง่อยู่มันก็ติดถ้าเลิกโง่ก็ไปง่ายๆเพราะตอนนี้เป็นของง่ายแล้ว เพียรักษากำลังใจส่งรูปประชานเลยหรือว่ารูปประจนให้ส่งตัวแล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะไม่ยับยัง้งอยู่เพียงแค่นี้เราจะ,สะแสวงหาความดีต่อไปเพราะความดียิ่งกว่านี้มีอยู่แต่เราก็จะรักษาความดีที่องค์สมเด็จพระบรมครูแนะนําไว้ในขัน้นต้นคือรูปประจนและรูปประจนส่งอารมณ์ไม่เป็นปกติ แต่ก็ไม่หลงในรูปฌานและรูปฌานคิดว่าความดีจากนี้ไม่อยู่ที่องค์สมเด็จพระบรมคาูแนะนําไว้ว่าต้องทําลายอาวิชชาความโง่ให้ได้แต่การก้าวที่จะเข้าไปทําลายวิชานั้นจะต้องค่อยๆไปตามลําดับจับอันดับปลายทีเดียวก็เท่าลงจะเฟือนั่นก็คือก้าวเข้าไปสู่จับมานะความถือตัวถือตน โย่สมเด็จพระทศพลว่าเป็นตัวกิเลสที่มีความสําคัญอย่างยิ่งทั้ทงนี้เพราะอะไรเพราะว่าไอตัวมาณะความถือตัวเถือตนนี่เป็นความลําบากโอสมเด็จพระพุทธมีพระภาคเจ้าให้วางภาระคืกอการถือตัวเถื่อตนเสียแต่ว่าการอย่างนี้จะกล่าวไปก็ไม่มีเวลาเพราะการเวลาที่จะพูดหมดแล้วต่อแต่นี้ไปเพราะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย รวบรวมกำลังใจให้ทรงตัวพยายามกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าละให้ใจออกให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกตัวรู้ลมให้ใจเข้าใจออกเวลาฝึกนี่เป็นการฝึกสติสมัญญะนั้นเวลาที่เราจะทำงานทำการใดๆก็ดีต้องใช้อารมณ์นี้ไม่ใช่ไหมว่านั่งนับลมให้ใจ ว่าเราจะทำอะไรนึกไว้ว่าเราจะทำขณะที่ทำไปแล้วก็รู้ตัวว่าเราทำแล้วมีการฝึกรูกล้ลมหายใจเราออกก็เพื่อผลงานในงานที่เราจะทำเป็นงานควรหรือไม่ควรที่ทำไปแล้วมันดีแล้วมันเร็วรู้ตัวนี่ทรงว่าตลอดวันแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันนั่งฝึกรูกล้ลมหายใจเข้าออกกันแล้วเวลาเล่งไปแล้วก็ทำความรลยยำทุกอย่างสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำก็ทำได นี่มันก็หมายถึงว่าการฝึกไม่มีผลฝึกไปฝึกมาไปอยู่กับเทวทัตหมดไม่มีเคยเหลืออันนี้ไปเขาตะน,นลายยามตั้งกายให้ตรงดำเนิจิตให้มันกำหนดรูด้ลมหายใจเข้าหใ,ใจออกใช้คำภาวานานและพิจารณาจนกว่าจะดินสัญญาณบอกหมดเวลา